ด่วนจับตาศบค เคาะต่อพรกฉุกเฉินถึงสิ้นเดือนตุลาคม 2563 นายกเรียกประชุมศบค เตรียมพิจารณาต่อพรกฉุกเฉินควบคุมการระบาดโควิด -19 1 เดือน หรือถึงสิ้นเดือนตุลาคม 2563 รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากฐานเศรษฐกิจค่ะ งวดที่ 28 กันยายน 2563 ที่ผ่านมามีการพิจารณาต่อประกาศพรกฉุกเฉิน หรือพระราชกำหนดบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อควบคุมโควิด -19 ต่อไปอีก1เดือนค่ะ โดยมีการพิจารณาประชุมที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 หรือศบค ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธาน การประชุมที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาลโดยเริ่มประชุมเวลา 9:30 น.ล่าสุด ซึ่งคาดว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ โดยการประชุมศบคชุดใหญ่ที่ผ่านมาจะนำมติประชุมศบคชุดเล็กที่มีพลเอกสมศักดิ์ รุ่นสิตา เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ หรือสมช.ในฐานะเป็นประธานคณะกรรมการเฉพาะกิจ พิจารณาการผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการในการป้องกันและยับยั้ง การระบาดโควิด -19 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพิจารณาด้วยค่ะ โดยศบคชุดเล็กจะเสนอให้ขยายบังคับใช้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ที่จะครบกำหนดภายในวันที่ 30 กันยายน 2563 ต่อไปอีก1เดือนค่ะ การต่อพรกฉุกเฉินเพิ่มอีก1เดือน ซึ่งจะครอบคลุมตลอดเดือนตุลาคม 2563 เพราะยังถือเป็นส่วนสำคัญในการดำเนินมาตรการด้านสาธารณสุข และสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศต่างๆ ที่อยู่ใกล้กับไทยยังได้รับผลกระทบอยู่ค่ะ และส่วนคำถามที่ประชาชนอยากรู้ เมื่อมีการต่อพรกฉุกเฉินอีก1เดือน จะมีการต่อเยียวยา 5,000 บาท หรือจะมีโครงการช่วยเหลืออื่นๆอีกหรือไม่ จะต้องรอฟังผลประชุมครม.ในวันอังคารที่ 29 กันยายน 2563 จะมีการประชุมครม.นะคะ ต้องมาลุ้นกันว่าจะมีการนำเสนอโครงการช่วยเหลือในรูปแบบไหนกันบ้างค่ะ ค่ะ และทั้งหมดเป็นข้อมูลข่าวสารที่ศบคชุดเล็กจะเสนอให้ขยายบังคับใช้สถานการณ์ฉุกเฉินตามพรกบริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน พ.ศ. 2548 ที่จะครบกำหนดในวันที่ 30 กันยายน 2563 ไปอีก1เดือนค่ะ โดยจะเสนอศบคชุดใหญ่ มีมติเห็นชอบต่ออายุพรกฉุกเฉินเพิ่มอีก1เดือนไปจนถึงเดือนตุลาคม 2563 และทางช่องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารออกใหม่กันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ